รอกินข้าวแล้ว
Probieren, komm.
น้องเปิดมารอกินข้าวแล้ว ฮะ น้องเปิดมารอกินข้าวแล้ว เดี๋ยวแม่อ้อยจะเอานมกับปลาทูให้นะคะ น้องเปิดมาแล้วจ้า นี่แมวน้องเปิดมาขอกินอาหารมื้อนี้แม่อ้อยมีนมกับปลาทูทอดให้น้องนะจ๊ะ มาดูว่าน้องจะกินไหมปลาทู หรือว่ากินแต่นมเหมือนเดิม มาแล้วแม่อ้อยอ่อนปลาทูทอดเนาะแกะก้างออกแล้ว ใส่กับนม น้องไม่กินปลาทูนะพี่น้อง น้องกินแต่นมอีกแล้ว น้องชอบกินนม มาขอกินนมแม่อ้อยทุกวันฮะ น้องเปิดนี่ตัวเมียได้เลยน้องเปิดนี่ตัวเมีย จะมาตอนเย็นๆ จะมาช่วงตอนเย็นๆสิมาหามาอันแม่อ้อย ตอนเช้าๆบ่มาดอกมาตอนตอนเย็นๆ ประมาณช่วงแบบประมาณส่ำนี้ล่ะเพิ่นก็สิมาแล้วมานั่งอยู่นอกประตูแล้วก็รู้แล้วว่ามาขอกินนมเราก็จะเอานมให้ แต่ว่าเคยเอาเนื้อเอาหยังให้กินน้องก็บ่ค่อยมักกินเดะ บ่ค่อยมักกิน น้องก็สิมากินแต่นม น้องเป็นแมวจรอยู่แถวนี้ น้อยสงสารเพิ่นก็เลยเอาอาหารให้กินนะ ถ้ามาหาแม่อ้อยก็เอาให้กิน เมื่อวานก็มา อร่อยไหมจ้า อร่อยไหมนม นมสดจากตู้เย็นเย็นๆเลยนี่ นมเย็นๆแม่อ้อยจัดให้ โอเค กินให้อร่อยนะลูกนะ กินปลาทูบ้างนะ